สวัสดีครับผม Ctrl BOY นะครับ วันนี้นะครับผมมีเมนูมาแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ เป็นเมนูแกงเห็ดผักรวมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันเลยครับว่าเราใส่อะไรบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดชิเมจิสีน้ำตาลนะครับผม ก็ต่อมาก็เป็นบวบนะครับ ก็มีผักหวานนะครับ วันนี้เราแกงผักหวานป่ากันนะครับ ถ้าไม่มีก็ใส่ผักหวานบ้านก็ได้นะครับ ต่อมาก็เป็นฟักทองครับ มีใบย่านางนะครับ เดี๋ยวเราจะต้องไปทำน้ำย่านางก่อนนะครับ ก็มียอดชะอมนะครับ มี ใบแมงลักนะครับ มีพริกนะครับผม แล้วก็ ตะไคร้นะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็เป็นน้ำใบย่านางนะครับ ที่เรา นำมาคั้นก่อนนะครับผม ครับ ก็โขลกพริกพอแหลกนะครับ เดี๋ยวเรา มาตำกับข้าวเบือนะครับผม ข้าวเบือก็จะเป็น ข้าวเหนียวที่เราแช่น้ำเอาไว้นะครับ ครับผมก็ ข้าวเบือตัวนี้นะครับก็จะทำให้ น้ำแกงของเรานั้นมีความข้นนะครับผมก็สูตรของเรานะครับก็ จะใส่ เครื่องลงไปก่อนนะครับผม ก่อนที่เราจะไปตั้งไฟนะครับผมอันนี้ก็ จะเป็นสูตรเฉพาะของเราเองนะครับผม ครับบุบตะไคร้นะครับ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะครับ ครับใส่เกลือลงไปนิดนึงนะครับผม ครับก็พยายามคนไปเรื่อยๆนะครับผม เพื่อไม่ให้ข้าวเบือ ติดก้นหม้อนะครับ ครับแล้วก็เราปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านะครับผม ก็ใส่1กระบวยครับ นะครับเริ่มหอมแล้วนะครับ ทีนี้นะครับพอน้ำเริ่มเดือดนะครับ เดี๋ยวเราจะ ใส่ฟักทองก่อนนะครับผมเพราะว่าฟักทองนั้น สุกยากที่สุดนะครับเดี๋ยวเราใส่ฟักทองลงไปเลยครับ ครับก็เดี๋ยวรอฟักทองสุกนะครับเราก็ ค่อยใส่ผักอย่างอื่นต่อนะครับครับพอฟักทองเริ่มสุกนะครับเราก็จะใส่เห็ดตามลงไปนะครับ ครับก็ ที่เราใส่เห็ดชิเมจินี้นะครับก็ มันจะได้อารมณ์ของเหมือนเรากินเห็ดโคนบ้านเรานะครับผม อันนี้ก็ใส่ทดแทนกันนะครับผม ครับหรือเพื่อนๆชอบเห็ดชนิดอื่นนะครับก็ เอามาใส่ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นเห็ดชิเมจิอย่างเดียวนะครับผม ครับเราใส่ บวบหอมนะครับ เดี๋ยวเราชิมรสชาติก่อนนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ครับก็ถ้ายังไม่นัวนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่ปลาร้าเพิ่มลงไปนะครับผม อันนี้ก็เราก็สามารถชิมรสชาติที่เราชอบได้เลยนะครับ ก็เป็นยอดชะอมครับ ครับตามด้วยใบแมงลักนะครับ อันนี้นะครับก็คือแกงเห็ดผักรวมของเรานะครับผมก็เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับผม ถ้าหากเพื่อนๆมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาเม้นแนะนำกันได้นะครับผมที่ใต้คลิปนี้นะครับ ครับและนี่ก็เป็นแกงเห็ดผักรวมของเรานะครับผมก็เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับผม และถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Control boy.